ไปนี่ก่อน ครับทำไมเยอะ
ไป
ไปแล้วบอก
อืม
ไปเลยไหม
จีเลย
ไปเลยเหรอ
หกร้อย
ไหน
นี่นะคะ ขบวนของเรานะคะก็กำลังเคลื่อนที่นะคะไป นี่นะคะ ช้างเยอะมากๆเลยดู นี่นะคะ นี่ นี่นั่นก็ที่จีเลย
ไหนแล้วมันมันก็ติดอยู่น่ะแต่ว่าชาร์จ
นี่นะ มีแต่ชุดสวยๆเลยนะคะพ่อๆค่ะแม่ๆค่ะมีแต่ช้างใส่ชุดที่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ คือนี้อาเจียน
อีเลยบอก อีบอก ไปไม่ได้หรอก
นี่นะคะ
อีเลยบอก อีไปนั่ง ตอนนี้คือเรา ที่เธอ
หมวก
ในยูทูบเราก็
เออเออเออ จีบื้นจีบื้น
ระวังไม่เจียมโลรถเด้อนั่นแม่นั่น ไม่น่ะเจียมโลรถเจ้าอีดีนี่
บื้นแกก้อย บ้าต้องเพ้อ นี่นะคะบรรยากาศก็ สดชื่นนะคะว่าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ ช้างหัวเออก็โยก <laughs> อืม ช้างก็เยอะนะคะ อาเจียงสนิเนี่ย โอ้ช้างเยอะ
โจ้เดี๋ยวของเองเป็นหัวเลย ของเองเป็นหัว
นู่นนะคะหัว ขบวนเราก็อยู่ข้างหน้านะคะนี่ก็เอ่อขบวน เริ่มเดินมาเนาะ <laughs> แม่ควานก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะช้างเยอะมาก ช้างเป็นร้อยสองร้อยช้างเยอะมากๆเลยนะคะ
บีดูนแบบคือแบบไหนไม่รู้
ใช่นานๆทีนะคะ จะมีช้างแบบ
มารวมตัวกัน
เยอะขนาดนี้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้แม่ขวัญก็ไม่เคย เออมาแบบนี้เนาะก็แบบตื่น
ไม่ได้เห็นกันบ่อย
ไม่ได้เห็นแบบบ่อยๆนะคะ ก็ตื่นเต้นตื่นตื้นตันอะไรเงี้ย ช้างเยอะมากๆเลยนะคะ มีแต่ชุดสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยเนาะทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเนาะช้างเยอะแบบเยอะมาก เลย จีพื้นกระตุ้งกระตุ้งแล้วจริง
ๆ ถูก
พอแล้วคุณวุฒิคุณวุฒิคุณวุฒิ
คุณตัวก็เลย
คุณวุฒิ นี่เจ็บครับ
ไม่ใช่
มึงให้ไปคนจีร
อยู่แล้วนะ
เลยจีเลยจี นี่นะคะรอรอกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ไป
มีแต่รอรอกันทั้งนั้นเลย ถ่ายคลิป ใส่ใส่คุณใส่วุฒิ ชอบคุณใส่วุฒิ
เดี๋ยวใจมา
นี่นะ
เดี๋ยวขับไปก่อนเลย